สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูข่าวอัปเดตเสริมทัพเชลซีที่มีรายงานจาก tier หนึ่งนะครับ บอกว่าเชลซีเล็งจะเซ็นนักเตะประมาณ เจ็ด คนในช่วงตลาดนะครับ ก็คือเดือนมกราคมกับช่วงซัมเมอร์รวมกัน รวมไปถึงอันโตนิโอ รูดิเกอร์ โอ้โห ดราม่าหนักนะครับ ทัวร์ลงยับจากเกมที่เจอญี่ปุ่นเมื่อวานเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจาก Suzuki เลยครับ Super Flash Deal โปรเด็ดส่งท้ายปี คุ้ม สาม ต่อ ต่อแรกออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า ต่อที่สองนะครับก็คือดอกเบี้ยพิเศษ ต่อที่สามก็คือรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณคอล่าแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยสนใจสั่งซื้อ สแกน คิว อาร์ Code ด้านบนได้เลย หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษ มอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องแล้วก็ของสโมสรเชลซี ไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยคอนเทนต์เพียบ แล้วก็มีเสื้อเชลซีของแท้มาแจกทุกนัด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ที่เพจสิงห์ world of Football นะครับ รวมไปถึงนี่ด้วยครับ ยาแก้ไอตา Kante นะครับ กับยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม เครือเดียวกันหมดกับทางกระเบนเน็บเลย ทักไปสั่งซื้อบอกมาจากช่องพีเตอร์โบ๊ทนะฮะ สั่งครบ พันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าของช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มข่าวสารกัน เริ่มกันที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หลังจากที่มีกระแสจากสื่อ tier สอง tier สาม มาหลายวัน มีเรื่องของร้านรับพนันถูกกฎหมายมาหลายวันวันนี้ tier หนึ่งมาเองครับ แมตต์ลอออกมาสยบทุกข่าวลือครับ แมตต์ลอ tier หนึ่งสายเชลซีจากเทเลกราฟบอกว่าเชลซีไม่มีแผนที่จะพยายามคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดแม้ตอนนี้จะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์แล้วจากการยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวนะครับ คือต่อให้เป็นฟรีเอเย่นต์ต่อให้ย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวแต่แผนตอนนี้เชลซีจะไม่เอาโรนัลโดนะครับ ข่าวบอกว่าท็อดโบลี่เจ้าของร่วมเชลซีเนี่ยเคยอยากได้โดจริงๆนะตอนซัมเมอร์แต่ว่ากุนซือตอนนั้นเนี่ยอย่างโทมัสทูเคิลตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อนะครับและแม้ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนโค้ชเป็นแกรมพอตเตอร์แล้วแต่แผนของสโมสรล่าสุดก็คือจะไม่กลับไปล่าโรนัลโดแม้การเซ็นฟรีเนี่ยมันจะดูกระตุ้นให้สื่อเล่นข่าวนี้ก็ตาม เหตุผลหลักที่เชลซีไม่เอา เพราะว่ากองหน้าเนี่ยไปซื้อโอบาเมยองมาตั้งแต่ตอนซัมเมอร์แล้วนะครับ รวมไปถึง ช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีกำลังจะได้ตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากแอร์เบียไลป์ซิกด้วย เท่ากับว่าโควต้ากองหน้าเนี่ยมันเยอะเพียงพอแล้วนะครับ จะไม่เอาโรนัลโดมาเพิ่ม นอกจากนี้เชลซีไม่ได้กังวลแค่ในเชิงตัวเลือกมันล้นเกินไป แต่เชลซีกังวลเรื่องสปิริตด้วยนะครับ เหมือนเชลซีก็กังวลว่าถ้าไปเซ็นโรนัลโดโดยที่ ไม่ขอคำปรึกษาแกรมพอตเตอร์ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการเลือกทีม แล้วก็กังวลว่าจะเกิดความแตกแยกในห้องแต่งตัว เท่านั้นไม่พอครับ แผนเสริมทัพของเชลซีเนี่ยอยากไปเน้นที่ตำแหน่งอื่นมากกว่าด้วยนะครับ โดยแมตต์ลอบอกว่าจะโฟกัสไปที่การเสริมแกร่งแดนกลางแล้วก็แนวรับ ตรงกลางเนี่ยเชลซีให้ความสนใจเดคแคนไรซ์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมแต่สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ใช่ทีมเต็งทั้งคู่ครับ ในเคสของเบลลิงแฮมเนี่ยกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะตัวเต็งก็คือเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลส่วนเดคแคนไรซ์ก็ไม่ง่ายนะครับคือเชลซีเคยเต็งจ๋าแต่แมตต์ลอบอกตอนนี้ก็ไม่ง่ายเพราะว่าผลงานปัจจุบันไม่ดีไม่รู้จะได้เล่น ยู ซี แอล หรือเปล่าแล้วก็มีอีกสองสโมสรที่ไม่ได้ระบุชื่อสนใจในตัวเดคแคนไรซ์แบบจริงจังด้วย แต่คาดว่าเชลซีจะเจรจากับทั้งเบลลิงแฮมแล้วก็เดคแคนไรซ์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะสอบถามดูนะครับ ท็อดโบลี่ครับตอนนี้อยู่ที่กาตาร์ไปชมฟอร์มเกมที่อังกฤษถล่มอิหร่าน หกสอง ด้วยทำให้ปลื้มฟอร์มของทั้งคู่เลยซึ่งนอกจากตำแหน่งกองกลางแล้วนะครับเชลซีจะพยายามคว้าตัวยอสโกกวาดิโอนกองหลังของแอร์เบียไลป์ซิกด้วยแล้วก็จะพิจารณาตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเกปาอาริซาบาลากาหรือว่าเอดูอาร์เมนดีนะครับอันนี้คือข่าวจากแมตต์ลอก่อนนะครับเน้นไปที่เรื่องนี้ อีกหนึ่งสายเชลซีครับที่น่าเชื่อถือมากๆเหมือนกันก็คือนีซ่าคินเซล่านีซ่าคินเซล่าออกมา confirm ตรงกับแมตต์ลอเลยครับบอกว่าเชลซีไม่มีแผนคว้าตัวโรนัลโดเหตุผลหลักก็คือสโมสรทราบดีครับว่าโรนัลโดเนี่ยแม้จะเป็นซูเปอร์สตาร์แต่สไตล์การเล่นไม่น่าจะเหมาะกับของแกรมพอตเตอร์ ทำให้ตอนนี้ไม่มีแผนที่จะเซ็นโดมาร่วมทีม นอกจากนี้ครับเชลซียังมั่นใจด้วยว่าจะได้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากไลป์ซิกทำให้ไม่มีแผนซื้อกองหน้าเพิ่มแล้ว ดีลของเอ็นคุนคูเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันไปแล้วแต่นีซ่าบอกว่าแหล่งข่าวก็มีสับสนนะบางแหล่งข่าวของเขาก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นสายข่าวหลายแห่งในเชลซีเนี่ยบอกกับเขาว่ามันจบไปแล้ว ส่วนโอกาสในการเสริมผู้เล่นเกมรุกเพิ่มเติมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่ามีใครย้ายออกจากทีมไหมในเดือนมกราคมนะครับอย่างเช่นถ้าฮาคิมซีเยกย้ายนะครับตอนนี้มีเอซีมิลานสนใจถ้าซีเยกย้ายก็อาจจะต้องซื้อใครมาแทนที่ซีเยก ส่วนคริสเตียนพูลิซิกนะครับมียูเวนตุสให้ความสนใจนะถ้าพูลิซิกย้ายเชลซีก็อาจต้องหาคนมาแทนที่โควต้าของพูลิซิกนะครับเรียกว่า ตลาดมกราคมเนี่ยคุณจะไปหวังพวกจูดเบลลิงแฮมหวังพวกเดคเคนไรส์ยากเอ็นคุนโคก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะเขาจะเก็บไว้เล่น ยู ซี แอล แต่ไอที่พอจะหวังได้เดือนมกราคมก็คือโควต้าของซีเยกกับพูลิซิกถ้ามีการย้ายก็อาจจะต้องเสริมปีกเสริมตัวรุกเข้ามาแทนที่ในสล็อตนั้นนะครับเท่ากับว่า ข้อมูลจากหลายๆสื่อที่ผ่านมาก่อนหน้านี้โอ้โหเรียกว่าพลาดเต็มๆนะเกี่ยวกับเรื่องของโรนัลโดหลายเจ้าบอกว่าโอ้โหเต็งได้แน่นอนแล้วก็ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยคนจะเชื่อราคาบ่อนรับพนันถูกกฎหมายค่อนข้างเยอะเขาจะแบบโอ้ยมันต้องมีกลิ่นแปลกๆไม่งั้นเขาไม่ให้อย่างนั้นหรอกไม่ให้ราคาแบบนั้นหรอกแต่ว่าสำหรับผมนะ ผมก็รายงานตามความเป็นจริงนะครับซึ่งถ้าเกิดจะเอาชัวร์ที่สุด ต้องรอฟัง tier หนึ่งเท่านั้น นะครับแล้วผมย้ำมาเสมอครับว่าข่าวกับโรนัลโดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกับเชลซีไปแบบยาวๆเอาจริงๆป่ะต่อให้แมตต์ลอกับนิซ่าออกมาปัดขนาดเนี้ยข่าวก็ยังไม่หายไปไหนหรอกครับตราบใดที่มันเซ็นฟรีได้เนี่ยผมว่าข่าวก็จะมียาวๆจนถึงเดือนมกราคมแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยส่วนตัวผมจะค่อนข้างให้น้ำหนักกับนักข่าว tier หนึ่งไว้ก่อนนะครับเหมือนกับเคสของเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะมี tier สอง tier สามบอกว่า เมาส์เตรียมย้ายเมาส์ถึงทางตันแต่ผมก็จะเชื่อ tier หนึ่งไว้ก่อนก็คือไซมอนจอห์นสันที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต่อสัญญาไม่ต้องไปมีกังวลอะไรคือ tier หนึ่งถามว่ามีโอกาสพลาดไหมมันก็มีพลาดกันได้ทุกคนครับแต่ถ้าถามว่าให้เลือกเชื่อใครผมจะเลือกเชื่อ tier หนึ่งเอาไว้ก่อนซึ่งข้อมูลของโรนัลโดณวันนี้ จากแมตต์ลอและนิซ่าคินเซล่าคือเชลซีไม่มีแผนซื้อโรนัลโดไม่มีแผนเซ็นกับโรนัลโดนะครับแต่จุดสังเกตก็คือถ้าเอาข่าวของนิซ่าคินเซล่ากับแมตต์ลอมาผสมรวมกันนั่นหมายความว่าตลาดเดือนมกราคมกับช่วงซัมเมอร์เนี่ยสองตลาดรวมกันเนี่ยเชลซีมีโอกาสที่จะพยายามนะพยายามเซ็นนักเตะเจ็ดคนนะครับ คนที่หนึ่งกับคนที่สองก็คือเดคแคนไรส์กับจูดเบลลิงแฮมได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ใช้คำว่าจะพยายามเซ็นนะครับสองคนแล้วนะคนที่สามคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับอันนี้เป็นการเซ็นในซัมเมอร์คนที่สี่อยากได้ยอสโกกวาดิโอนนะครับกองหลังของไลซิกอันนี้ก็จะเป็นซัมเมอร์ คนที่ห้าตำแหน่งผู้รักษาประตูอันนี้ก็เป็นซัมเมอร์คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าหามือหนึ่งคนใหม่นะแต่สมมุติถ้าเมนดี้หรือเกป้าคนใดคนหนึ่งย้ายออกเนี่ยมันก็ต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคนที่หกกับคนที่เจ็ดก็คือถ้าเสียซีเยกกับพูลิซิกไปมันต้องมีสล็อตนี้เหมือนกันนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า ไอคนที่หกกับคนที่เจ็ดเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ผมว่ามีโอกาสเป็นมกราสักคนหนึ่ง แล้วก็ซัมเมอร์สักคนหนึ่งคือผมคิดว่าซีเยกกับพูลิซิกเนี่ย ให้ไม่เกิน หก เดือนน่าจะย้ายออกจากเชลซีทั้งคู่ นะครับไม่เกิน หก เดือน แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นย้ายพร้อมกันในมกราคมสองคนเลย ผมว่าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น อาจจะแบบปล่อยไปคนนึงก่อน แล้วก็ต้องหาปีกคนใหม่มาแทนที่ แล้วซัมเมอร์ปล่อยอีกคนนึง แล้วก็หาคนใหม่มาแทนที่ คือว่ากันตามตรงคือสองคนนี้ มีข่าวย้ายทีมอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆป่ะ ถึงแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่ค่อยดี แต่ผมก็ยังเอาใจช่วยนะเว้ยในบอลโลกผมยังเอาใจช่วยเลยขอให้เล่นดีๆ เพราะว่าเผื่อกลับมาได้ความมั่นใจจากบอลโลกจะได้มาเล่นดีกับเชลซีบ้างนะครับ ก็ติดตามกันต่อแต่หลักๆก็คือมี เจ็ด คนนี้นะครับที่ เจ็ด ตำแหน่งแล้วกันอะที่เชลซีหวังจะเซ็นในมกราคมกับช่วงซัมเมอร์นะครับ หลักๆมันจะหนักไปทางซัมเมอร์หน่อย อย่างตำแหน่งปีกเนี่ยราฟาเอลเลอาชื่อมาแบบชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครจะหวังมกราคมเนี่ยถึงแม้มันจะไม่มีชื่อ ตัวทำเกมอย่างเจมส์แมดดิสันเลยแต่ผมก็ยังเชียร์อยู่เสมอนะว่าผมอยากให้เชลซีลองมองเจมส์แมดดิสันบ้าง แล้วก็ปีนี้กับเลสเตอร์เหมือนแกเปลี่ยนไปเล่นเป็นเป็นตัวรุกกลับขวานะ เน้น cross บอลซึ่งผมว่าถ้าเกิดเสียซีเยคหรือพูลิซิกคนใดคนหนึ่งไปเอาแมดดิสันมาผมว่าก็โอเคนะ ถึงจะไม่ใช่ปีกธรรมชาติเหมือนสองคนนั้นก็ตามนะครับ มีข้อมูลจากไซมอนฟิลิปด้วยนะครับไซมอนฟิลิปเป็นบล็อกเกอร์สายเชลซีก็ ฟังหูไว้หูนะครับก็พอฟังได้แหละนะครับสำหรับไซมอนฟิลิปแต่ก็ถ้าถามถึงระดับความน่าเชื่อถือก็ยังไม่ไม่ได้เท่าพวกแมตต์ลอพวกนิซ่าคินเซล่าพวกแก๊งดีแอตเลติกอยู่แล้วนะครับไซมอนฟิลิปบอกว่า เชลซีมีการประชุมเรื่องแผนเสริมทัพมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับซึ่งบรรดาผู้บริหารที่เซ็นเข้ามาใหม่เนี่ย มีส่วนในการเจรจาด้วยนะครับเช่นเดียวกับแกรมพอตเตอร์และก็คลายแมคคาเล่แมวมองส่วนตัวที่เข้ามาพูดคุยเรื่องเสริมทัพเหมือนกันซึ่งข้อมูลของไซมอนเนี่ยบอกตรงกันว่าเชลซีไม่มีแผนเซ็นโรนัลโด แหล่งข่าวบอกว่าพอตเตอร์ไม่กระตือรือร้นในดีลนี้ครับทำให้เชลซีไปโฟกัสที่คนอื่นๆอีกเยอะเช่นเดคเคนไรส์ของเวสต์แฮมจูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์ราฟาเอลเลอาของเอซีมิลานโมฮัมเหม็ดซิมาการกองหลังไลป์ซิกโรเบิร์ตซานเชสนายด่านไบรตันแล้วก็เชเรมี่ฟริมปงวิงแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซน สำหรับคนในภาพนี้ครับราฟาเอลเลอาเนี่ยไซมอนบอกว่าแหล่งข่าวบอกกับเขามาว่าตอนนี้การเจรจาสัญญาใหม่กับมิลานค่อนข้างสะดุดไม่คืบหน้าเชลซีชื่นชอบนักเตะคนนี้จริงๆแต่ก็มีเป้าหมายอื่นรองเอาไว้ด้วยเผื่อว่าพลาดจะได้ไปหาคนอื่นส่วนเคสของเลอันโดทรอสซาจากไบรตันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เล็งเอาไว้ในเดือนมกราคมมีการคุยกับเอเย่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนตำแหน่งกองกลางเนี่ยไซมอนบอกว่ากำลังถามแหล่งข่าวอยู่แต่ว่ายังไม่เจอชื่อที่จะเอาตอนเดือนมกราคมเลยถ้าจะเสริมทัพก็คงเป็นช่วงซัมเมอร์หมดเลยนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางอ่ะอันนี้คือข่าวเสริมทัพ ทีนี้ครับมาดูเรื่องบอลโลกกันหน่อยนะครับมีดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ด้วยมาสรุปผลกันก่อนผมขอเอาคู่เยอรมันกับญี่ปุ่นมาก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เยอรมันเนี่ยก็ส่งรูดิเกอร์กับฮาแวร์ตซ์ลงตัวจริงนะครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกจากจุดโทษของอิลคายกุนโดกันแล้วก็เกือบจะฝังเป็น สองศูนย์ แต่ว่าลูกยิงของไคฮาแวร์ตซ์ล้ำหน้าแบบชัดเจน ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเยอรมันก็โอกาสเยอะนะครับแต่ไม่คมกันเองครับเมื่อวานจามาลมูเซียล่าเล่นโคตรดีแต่ว่าการจบสกอร์ขาดความเฉียบขาดไปหน่อยนะครับไม่งั้นน่าจะได้เพิ่มแล้วส่วนสปิริตของญี่ปุ่นเขาก็โอ้โหสุดยอดจริงๆครับมาตีเสมอได้นาทีเจ็ดสิบห้าก่อนจะยิงแซงได้จากทาคุมะอาซาโนะอดีตกองหน้าอาร์เซนอลนะครับทำให้จบเกมเป็นญี่ปุ่นเนี่ยพลิกชนะเยอรมัน สองหนึ่ง นะครับคือโดยความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะขนาดผมเอาใจช่วยเยอรมันหนนี้นะ แต่ก็อดปลาบปลื้มแล้วก็ปรบมือให้กับทางญี่ปุ่นไม่ได้ครับโอ้โหคือเมื่อวานเล่นแบบ ชนะใจทั้งความใจสู้ในสนามความใจสู้ของเพื่อนๆข้างสนามของกุนซือ แฟนบอลก็ passion ยอดเยี่ยมโอ้โหมันมันอดปลาบปลื้มแทนไม่ได้ครับตัวแทนจากเอเชียด้วยนะครับแล้วก็ ปีเตอร์โบ๊ทไม่ได้ดูอนิเมะสมัยใหม่เยอะนะครับเพราะว่าพักหลังไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนแต่ว่าผมเนี่ยเติบโตมากับการดูกัปตันซึบาสะแล้วก็ในซึบาสะเนี่ยญี่ปุ่นชนะเยอรมันได้บ่อยนะครับชุดเยาวชนก็ชนะนัดชิงได้ซึบาสะเจอคาร์ลไฮชไนเดอร์ โอลิมปิกก็ชนะได้รอบแปดทีมแต่วันนี้มันไม่ใช่แค่ในการ์ตูนว่ะ พวกเขาญี่ปุ่นเขาทำได้ในชีวิตจริงนะครับชนะเยอรมันได้ในชีวิตจริงโอ้โหต้องต้องยกเครดิตให้กับทางเยอรมันทางญี่ปุ่นเขาเลยนะครับที่สปิริตความใจสู้แล้วก็ระเบียบวินัยของญี่ปุ่นเขาเขายอดเยี่ยมมากๆอันนี้ยกมือให้เลยนะครับ ส่วนดราม่าครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์โอ้โหทัวร์ลง นะครับท่าสับนี้นะครับเอาเอารุ่นพี่ร่วมชาติเขาก่อนนะครับดิทมาฮามันนะฮะดิทมาฮามันนี่ก็เยอรมันเหมือนกันนะครับยังออกมาบ่นเลยบอกว่าการทำแบบนั้นมันไม่ตลกนะเพราะว่าท้ายที่สุดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวรูดิเกอร์เองมันเป็นการเล่นเกินเหตุผลมากไปเป็นการเล่นแบบหยิ่งยโสคืออาจจะได้เสียงหัวเราะตอนนั้นแต่ตอนจบกลายเป็นเสียงหัวเราะเกิดขึ้นแค่ฝั่งเดียวก็คือญี่ปุ่นตัวของดิมาฮามันก็แบบอยากให้รูดิเกอร์เคารพคู่ต่อสู้มากกว่านี้ นะครับซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหโดนทัวร์ลงแบบยับจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า โดนโจมตีทั้งในมุมที่กวนตีนบ้างนะฮะเหยียดบ้าง เอ่อพี่โบ๊ทตอบในฐานะที่ ที่เป็นแฟนเชลซีที่ดูรูดิเกอร์มาห้าปีจะวิเคราะห์แบบตรงๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ถามว่าเหยียดไหม ผมว่าก็คงไม่ได้เหยียดหรอกเพราะว่า รูดิเกอร์อยู่กับเชลซีไม่ไม่เคยมีประวัติเรื่องการไปเหยียดใครแล้วก็ท่าวิ่งเนี้ยก็ทำตั้งแต่อยู่เชลซีแล้วนะครับนัดเจอนิวคาสเซิลก็เคยทำมาก่อนผมก็เลยมองว่าไม่ได้เป็นการเหยียดนะแต่ถามว่ากวนตีนไหม <laughs> อันนี้แล้วแต่จะมองจะมองว่ากวนก็ได้หรือจะมองว่าเป็นท่าประจำที่ทำแต่ไม่ได้คิดอะไรก็ได้ของแบบนี้ก็ต้องมองสองมุมกระแสคนยุโรปในโซเชียลก็ไม่ได้มองว่าดีนะครับคือ ไอ้คนฮาก็มีแต่บางคนมองว่าทำแล้วไม่เหมาะก็มีแถมคนที่ไปทำใส่เนี่ยดันเป็นคนยิงประตูชัยด้วยอาซาโนะจะทัวร์ลงก็ไม่แปลกส่วนตัวตอนเห็นช็อตแรกนะครับผมก็บอกคิดในใจรูดิเกอร์มึงเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้ว แต่ถึงแม้ผมจะเข้าใจที่แบบท่านี้อีกแล้วแต่ ผมก็เข้าใจเช่นกันครับว่าทำไมถึงดราม่าคือ อันเนี้ยอย่างแรกเลยนะลูดิเกอร์ไปทำใส่ในเกมที่ คนเขาดูกันทั้งโลกนะครับแล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้คุ้นเคย กับอะไรแบบนี้เหมือนแฟนเชลซีเนี่ย เขาไม่ได้คุ้นเคยเหมือนที่แฟนเชลซีเห็นเนี่ยภาษากายมันก็ทำให้คนคิดแบบนั้นจริงๆว่าเหมือนไปดูถูกเขา บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่แล้วทำประจำอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะต้องมาเข้าใจเราเสมอไป ใช่ไหมเช่นดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือของแอตมาดริดเขาจะมีธรรมเนียมของเขาคือเขาจะไม่จับมือกับโค้ชอีกทีมหลังจบเกมซึ่งเขาทำแบบนี้มาตลอดในลาลิก้าสเปนนะครับจบเกมแพ้ชนะหัวร้อนไม่จับมือทั้งนั้น ซึ่งถามว่าผมคิดยังไงกับซิเมโอเน่ขนาดซิเมโอเน่เขาทำในลาลิก้าเป็นประจำอยู่แล้วผมยังไม่ชอบเลยผมยังไม่ชอบเลยที่แบบ จบเกมทำไมไม่จับมือแสดงสปิริตอะไรแบบนี้ทั้งที่ทั้งที่ซิเมโอเน่ทำแบบนั้นมาตลอดไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ทำมาตลอดเนี่ยมันจะต้องถูกใจทุกคนเสมอไปไง หรือจะเป็นเคสของอาซาตอนอยู่มาดริดเจอกับเชลซีรอบรองที่เชลซีเป็นแชมป์ปีนั้นเนี่ยหัวเราะกับซูม่าเราเป็นแฟนเชลซีเราก็มองว่าน่ารัก แต่แฟนมาดริดเขามองว่าไม่ให้เกียรติทีมเพราะว่าทีมแพ้ ทั้งที่จริงๆเจตนาอาซาไม่ได้มีอะไรจะแบบไม่ให้เกียรติมาดริดด้วยซ้ำไป เคสนี้ผมเลยรู้สึกว่า ผมเข้าใจ ว่าทำไมดราม่านะครับการที่ดราม่ามันก็ไม่แปลกเพราะเหมือนที่ผมบอกสิ่งที่คุณทำเป็นประจำอยู่แล้วมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะต้องมาเข้าใจคุณทุกคนนะนะครับแต่ถึงจะดราม่าแต่ผมก็ผมก็ยัง support ลูดิเกอร์เหมือนเดิมนะยังมองว่าเขาเป็นครอบครัวเชลซีเหมือนเดิมคือผมก็เชื่อว่ามันไม่ใช่การเหยียดแต่ไอ้กวนเนี่ยผมว่าใช่ผมว่าความกวนเนี่ยมีโอกาสจริงยังชอบความเป็นนักสู้ความเป็นนักกวนโอยของรูดิเกอร์อยู่แต่ว่าบางทีถ้ารูดิเกอร์ไม่อยากให้มันทัวร์ลงแบบนี้เขาก็ต้องลดเคสแบบนี้หน่อยแล้วกันอ่ะเป็นเอาเป็นว่า อ่าเคียงข้างรูดิเกอร์แล้วกันแต่ก็จะไม่เข้าข้างจนเกินไปเพราะว่ากระแส ทั่วโลกนะมันไม่ใช่แค่ในไทยนะครับกระแสทั่วโลกค่อนข้างจะโจมตีหนักเหมือนกันอย่างใน account ของ อี เอส พี เอ็น เนี่ยคนยุโรปด้วยกันแท้ๆเข้ามามาโจมตีกันเยอะนะครับในนี้ครับโพสต์นี้มากันแบบหนักหน่วงมากครับรูดิเกอร์ทัวร์ลงผมผมเลยบอกว่า ทัวร์จะลงก็ไม่แปลกนะครับ ส่วนฟอร์มของไคฮาแวร์ตซ์เมื่อวานนี้โอ้โหไม่มีประตูนะครับยิงเข้าแต่ล้ำหน้าก็โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นเยอะนะครับว่าได้แค่เชื่อมเกมแต่ว่าไม่ได้สร้าง Impact อะไร อันนี้คนบ่นเยอะก็ไม่แปลกเหมือนกันครับเพราะว่าฟอร์มกับเชลซีหลังๆก็ก็ไม่ค่อยดี นะครับฟอร์มไม่ค่อยดีผีเข้าผีออกนะครับเมื่อวานก็เล่นไม่ค่อยออกจริงๆแต่สำหรับฮาแวร์ตซ์เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่า ให้ดูยาวๆนะเพราะว่าฮาแวร์ตซ์เป็นคนหนึ่งที่ สถิติทีมชาติยอดเยี่ยมมากนะครับเล่นให้กับเยอรมันสามสิบสองนัดสิบประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์นะมีส่วนร่วมยี่สิบเอ็ดลูกเลยตอนยูโรที่ผ่านมาก็ยิงได้สองลูกดังนั้นผมเลยมองว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปดูยาวๆเมื่อวานฮาแวร์ตซ์ไม่ค่อยได้โอกาสยิงด้วยครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ตัวรุกเน้นจะยิงประตูเองกันซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ขาดความเฉียบขาดไปผมว่าดูยาวๆดีกว่าสำหรับไคฮาแวร์ตซ์ยังไม่อยากรีบด่วนสรุปเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดนับเฉพาะฟอร์มเกมเมื่อวานก็คือต้องยอมรับว่าไม่ไม่ได้สร้าง Impact อะไรจริงๆด้วยนะครับ ผลคู่อื่นๆครับโมร็อกโกนะครับเสมอกับโครเอเชียไป ศูนย์ศูนย์ เมื่อวานโควาซิชกับซีเยกก็ลงเล่นด้วยนะครับซีเยก key pass ไปสองครั้งนะเยอะสุดในทีมเลยแล้วก็โควาซิชเมื่อวานเกมรุกไม่เด่นแต่ว่าเกมรับก็ช่วยตัดบอลไปสองครั้งนะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะสเปนนี่ยังโหดครับถล่ม เจ็ดศูนย์ เลยใส่คอสตาริกานะครับมีดานี่โอโมยิงอาเซนซิโอเฟรันตอเรสสองลูกกาบี้กาลอสโซเลแล้วก็ปิดท้ายด้วยอัลบาโรโมราตา นัดนี้กัปตันเดฟของเราตัวจริงด้วยนะครับเดฟได้รับคำชมเยอะมากเมื่อวานจ่าย key pass ไปสามครั้งเป็นแบ็คขวานะแต่ว่าจ่าย key pass เยอะสุดในเกมเลยได้เรตติ้งจาก WhoScored เจ็ดจุดห้าห้า คะแนนเลยนะครับแล้วก็คู่ดึกนะครับเบลเยียมชนะแคนาดา หนึ่งศูนย์ โอ้โหเบลเยียมรอดตายเฉยเลยครับโดนแคนาดาบุกยับยับ แต่ว่าเก็บ clean sheet ได้ซะงั้นกุ๊กตัวมีเซฟจุดโทษได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับเกมนี้เบลเยียมโอกาสยิงแค่เก้าแคนาดาล่อไปยี่สิบสองยังดีที่มหาเทพบาชัวยี่ยิงประตูชัยตอนแรกเนี่ยตอนเรียกรายชื่อมาติดผมก็งงว่าเฮ้ยติดได้ไงวะแต่ ผมไปดูข้อมูลมาตั้งแต่ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วว่าเฮ้ยบาชัวยี่สองปีหลังสุดมันเล่นดีจริงกับสโมสรเว้ยปีที่แล้วปล่อยยืมตัวไปเบซิกตัสยิงไปสิบสี่ลูกแล้วก็ปีนี้ขายขาดไปแล้วปล่อยถาวรไปแล้วเนี่ยไปอยู่กับเฟเนบาเช่สิบสามนัดยิงแปดประตูเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เบลเยียมจะเรียกมาติดทีมชาติแล้วก็เป็นท่านมหาเทพยิงประตูชัยพาเบลเยียมชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ผมว่าเบลเยียมนี่อาการไม่ค่อยดีนะเจอแคนาดายังโดนเขาล่อเป้าขนาดนี้ต้องต้องปรับจูนกันหน่อยนะครับส่วนเกมในค่ำคืนนี้นะครับมาปรีวิวสั้นๆกันสี่คู่นะครับเริ่มกันที่ห้าโมงเย็นสวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทย พี บี เอส กับ True Sport สอง สวิตเนี่ยสามนัดหลังสุดชนะสองแพ้หนึ่งแต่ว่าไอ้ที่แพ้เนี่ยแพ้แอฟแพ้กาน่านะครับทีมจากแอฟริกาซึ่งเป็นทีมทวีปเดียวกับแคเมรูนเลยนะแล้วก็แคเมรูนเนี่ยสามนัดหลังสุดไม่ค่อยดีครับไม่ชนะเลยสวิตเซอร์แลนด์ตัวหลักๆก็จะมีพวกเอมโบโลนะครับกรานิตชาก้าเซอร์ดานชากีรี นะครับพวกนี้อาคานจีนะครับยานซอมเมอร์ริคาโดโรดิเกสส่วนแคเมรูนเนี่ยก็จะมีอ่าเอริกมักซิมชูโปโมติงนะครับมีหลักๆอีกคนนึงก็คนนี้ครับหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเอ็มบิลโมนะครับเป็นกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อ่าผมว่าสวิตเซอร์แลนด์ เจอแคเมรูนผมว่า ไม่ง่ายนะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นบอลเชิงกายภาพนะในมุมของผมนะส่วนแคเมรูนเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับเป็นทีมที่เล่นด้วยความขยันด้วยความใจสู้เหมือนกันสำหรับแคเมรูนเราคุ้นเคยชื่อของแคเมรูนมาดีกับทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพเนี่ย ผมว่ามีโอกาสออกเซอร์ไพรส์เสมอได้เหมือนกันนะแม้ว่าชื่อชั้นสวิตเซอร์แลนด์จะดูดีกว่าก็ตามนะครับ อุรุกวัยเจอเกาหลีใต้คู่นี้น่าดูมากนะครับสองทุ่มนะครับ ทู โฟร์ ยู ทู Sport เจ็ด อ่า T Sport เจ็ด นะฮะแล้วก็ True Sport สอง ถ่ายทอดสดนะครับอุรุกวัยสามนัดหลังสุดชนะสองแพ้หนึ่งเกาหลีใต้ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเราจะได้ดูดาวินนูนเยสหลุยส์โซเรสดวลกับซนฮึงมินนะครับจริงๆของอุรุกวัยตัวดังๆก็มาเยอะนะโฮเซ่ฮิมิเนสนะครับขนาดโกดินยังมาอยู่เลยนะครับเฟเดริโกวาเวเดนะครับอ่าลูคัสตอเรราโรดิโกเบนตันคูนะครับฝั่งเกาหลีเนี่ยก็มีอ่ากวางฮีชานด้วยนะครับหลักๆนะแล้วก็มีคนอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะมีคนนี้นะครับคิมมินแจดาวเด่นจากเกาโชเซเรียอาเล่นดีมากๆนะครับในเซเรียอาคนชมกันเยอะนะครับ ผมว่าน่าจะสู้กันสนุกว่ะแต่ ขอเชื่อในความเก๋าของแชมป์โลก อย่างอุรุกวัยแล้วกันนะฮะเคยได้แชมป์โลกมาอยู่ให้เฉือนชนะเกาหลี สองหนึ่ง แล้วกันนะฮะโปรตุเกสครับเจอกับกาหน้าคู่นี้เตะห้าทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You Thai พี บี เอส แล้วก็ True Sport สอง นะครับ โปรตุเกสนะครับสามตัวรุกเลอาโรนัลโดแบร์นาโดตรงกลางมีวิลเลียมคาวานโยรูเบนเนเวสแล้วก็บรูโน่แฟร์นันส์นะครับดาวดังมากันเยอะอยู่นะครับผมว่าพี่โดเนี่ย เสียชื่อไปเยอะระยะหลังแต่ผมว่าโดน่าจะมาคืนฟอร์มในบอลโลกได้ไงเพื่อ ล่อตาล่อใจให้มีทีมเซ็นหน่อยผมว่าผมว่าโปรตุเกสชนะได้อะ แต่อาจจะโดนยิงสักลูกนึงนะผมให้ สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ คู่ดึกครับบราซิลเต็งหนึ่งครับเจอกับเซอร์เบียโอ้โหบราซิลนี่น่าเชียร์ครับเพราะว่ามีเตียโกซิลวาด้วยแล้วก็ตัวดีๆทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นอาริซงซิลวามาควินยอสนะฮะเฟร็ด คาเซมิโร่ลูคัสปาเกต้าแล้วก็ตัวรุกเนี่ยมีเนมาริชาดิซงราฟินยาแต่ว่า เอาจริงๆหลังๆมาเนี่ยกุนซือบราซิลอย่างตีตี้เนี่ยอ่าว่าตีตี้นะครับไม่ใช่ตีเต้นะฮะพักหลังเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วเอาเนมาเล่นเป็นหน้าต่ำครับไม่ค่อยได้เอาไปเล่นเป็นปีกแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าคืนนี้จะยังไงส่วนเซอร์เบียมีดูซานวลาโฮวิชนะครับมีลูก้าโยวิชดูซานทาดิตเซอร์เกมิดินโควิดซาวิดโอ้โหฟิลิปคอสติดโอ้ยตัวดังๆก็เยอะอยู่เหมือนกันผมว่า ผมว่าเซอร์เบียน่าจะมาเล่นรับแล้วโต้นะครับเรื่องการครองบอลหวังไปสู้บราซิลยากหน่อยผมให้บราซิลชนะนะแต่อาจจะหือจับนะครับ หนึ่งศูนย์ คืนนี้นะครับก็รอดูบอลโลกกันต่อได้อะประมาณนี้ครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับคอลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องของปีเตอร์โวตมีส่วนลดด้วย Singha world of Football ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีแล้วก็ซูซูกินะครับโปรเด็ดส่งท้ายปี Super Flash Deal สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย